หาอยู่หากิน
พูดนะ
เอ๊ะปลากระเด็นออก
นั่นไง พวกเขากินให้ยัง
ก็ได้หมองเลี้ยงควายดีคักแต่เนาะ
ปลามันเปลี่ยนลมพอดีปลามัน คนถูก
ขึ้นได้เสย
ในดอกแค่กินกระดูก เดี๋ยวเรากินดูก่อน นี่ เดี๋ยวเที่ยวร้านเลย แต่ที่เดี๋ยวพ่อกินกับพ่อไปไหม
ขี้เงี้ยคือหลายแต่บัด
เรียกก่อน ให้กระมังเลย
นั่นนั่นนั่น เห็นกันขามกับขามน้ำกัน
เจอกันนั่น
โอ้ยขึ้นได้บ่นอน ขึ้นได้บ่ชันปานนั้น
โอ้
กะละมังกะเตียโพดกะเด็นออกหมดแล้วล่ะ
มันนะเที่ยวลายมันเลย ตัวทุ่งมาแบบทุ่งมีปีเจ้าจะไปทุ่งไหม
แล่น
ไปไปไป
มันกะขามมานำกัน